สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ สวัสดีนักสะสมทุกๆท่านด้วยนะครับ ทั้งมือใหม่และมือเก่านะครับ ก็จะมีข้อมูลมาเอ่อบอกเล่ากันให้ฟังนะครับ ไม่ได้มารับซื้อหรือว่าบอกขายประการใดนะครับ มารับฟังข้อมูลกันนะครับ บางท่านก็อาจจะมีข้อมูลแล้ว บางท่านก็อาจจะยังไม่มีข้อมูลก็ เอ่อท่านที่มีแล้วก็ขออภัยนะครับ อาจจะรู้มากกว่าผม ผมรู้น้อยกว่าก็ขออภัยนะครับ ถ้า พูดผิดพูดอะไรไปนะครับ แต่ข้อมูลก็ มีความรู้แบ่งปันกับ เพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ๆนะครับ สำหรับนี้วันนี้ก็ยังเป็นอยู่ใน ช่วงของเหรียญสิบบาท หมุนเวียน ในสมัย รัชกาลที่เก้ากันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะทำไปไปจนถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเลยนะครับ ว่ามีข้อมูลอะไรกันนะครับจำนวนการผลิตเท่าไหร่หรือว่า เหรียญติดในท็อปสิบไหมทำไมถึงผลิตอย่างนี้หน้าตาเหรียญแล้วรูปแบบเหรียญเป็นยังไงนะครับ ก็ มารับข้อมูลกันไปนะครับ ก็ศึกษาไปด้วยกันนะครับ เหรียญพวกนี้นะครับ เหรียญอย่างนี้นะครับเอ่อเป็นเหรียญที่ใช้หมุนเวียนทั่วไปนะครับ ไม่ใช่เหรียญที่ระลึกนะครับ ใช้หมุนเวียนทั่วไป เมื่อเอ่อ จบรัชสมัยของรัชกาลที่เก้าแล้วนะครับ เหรียญกษาปณ์พวกนี้นะครับ ก็จะค่อยๆ หมดไปจากระบบนะครับ เพราะว่าเขาเก็บเข้าไป เขาเก็บเข้าไปใน กรมธนารักษ์เหมือนเดิมนะครับ หรือว่าเอ่อที่ คลังเหมือนเดิมเพื่อจะเอาไป หลอม เป็นต้นทุนในการผลิต เหรียญรุ่นใหม่ๆนะครับ ลดต้นทุนไปนะครับ ก็ไปหลอมใหม่นะครับ ไม่ ไม่ได้เอาไปทำลายอะไรนะครับ ก็เอาไปหลอมใหม่นะครับ เพื่อจะมาใช้ เป็นต้นทุนในการผลิตเหรียญ รุ่นใหม่ขึ้นมานะครับ สำหรับวันนี้เป็นสองเหรียญนะครับสองเหรียญนะครับเหรียญนี้ก่อนนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญพศสองพันห้าร้อย สามสิบห้านะครับ นี่ครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับเป็นเหรียญสิบบาทชนิดหมุนเวียนทั่วไปนะครับ ด้านหน้าก็เป็นรัชกาลที่เก้านะครับเหรียญนี้เป็นรอยคราบมือนิดนึงนะครับนะครับ ครับขอบเหรียญก็เป็นขอบเรียบสลับฟันเฟืองนะครับเรียบสลับฟันเฟืองนะครับ น้ำหนักก็อยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางก็ ยี่สิบหก มิลนะครับสำหรับเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้านะครับสิบบาทรุ่นนี้จะ ยี่สิบหก มิลทุกรุ่นนะครับทุกเหรียญนะครับน้ำหนักก็ประมาณ แปดจุดห้า กรัมทุกเหรียญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรัชกาลที่เก้าหรือรัชกาลปัจจุบันรัชกาลที่สิบนะครับ นะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าเนี่ยนะครับ ก็ มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ สิบสามล้านนะครับแปดแสนห้าพันเหรียญนะครับ สิบสามล้านนะครับสิบสามล้าน แปดแสน ห้าพันเหรียญสำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับ ก็ผลิตเยอะอยู่นะครับเยอะอยู่นะครับแต่ตอนนี้ สิบสามล้านที่ว่าไว้ก็ไปอยู่ที่มือนักสะสมกันก็เยอะนะครับ เก็บเข้าไปที่ เอ่อกรมธนารักษ์แล้วก็เยอะนะครับขอโทษทีนะครับก็เยอะหลายเหรียญเหมือนกันนะครับนะครับในระบบหมุนเวียนทั่วไปตอนนี้ นับว่าหาได้ยากมากนะครับจะไม่เจอนะครับจะหายากกว่าหายากมากนะครับสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า เอาเป็นว่ารัชกาลที่เก้านะที่หาเจอในในระบบหมุนเวียนตอนนี้ ก็น่าจะเป็นระดับ เอ่อ ปี ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบอะไรประมาณนี้แหละครับ ปีขึ้นในเลขสามอย่างเงี้ย ปีขึ้นที่เลขสามอย่างเงี้ยสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหก หรือสี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่สี่ น่าจะหายากนะครับยิ่งถ้าเกิดเป็นติด top สิบด้วยยิ่งจะหายากใหญ่นะครับนะครับสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านี้ไม่ติด top สิบนะครับไม่อยู่ใน top สิบนะครับนะครับ ไม่ได้อยู่ใน top สิบนะครับนี่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับดูกันชัดๆนะครับ ดูกันชัดๆนะครับนี่ครับ ด้านหลังก็เป็นพระปรางวัดอรุณนะครับนะครับ พระปรางวัดอรุณนะครับ ขอบก็เป็นขอบเรียบสลับฟันเฟืองนะครับนะครับ เดี๋ยวมาชมกันอีกเหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญรัชกาลที่เก้าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เป็นเหรียญสิบบาทที่ใช้หมุนเวียนทั่วไปนะครับ ขอบก็ขอบฟันเฟืองเหมือนกันนะครับน้ำหนักก็ แปดจุดห้า กรัมนะครับ นี่คือเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ เหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่ สิบล้านนะครับสิบล้านนะครับห้าแสนห้าหมื่นหกพันเหรียญนะครับสำหรับปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบหกนะครับ มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ สิบล้านนะครับห้าแสนห้าหมื่นหกพันเหรียญนะครับ สำหรับเหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนี้ก็ เคยอยู่ในอันดับสิบนะครับอยู่อันดับสิบของเหรียญหายากนะครับ เหรียญผลิตน้อยหายากนะครับตอนนี้ก็จะตกไปแล้วนะครับตกไปนะครับน่าจะปัดขึ้นไปแล้วปัดออกมาเป็นเอาปีสามหนึ่งมาแทนนะครับเพราะปีสามหนึ่งเมื่อก่อนไม่ไม่ติดในอันดับ ผลิตน้อยนะครับแต่ตอนนี้ติดอยู่อันดับเหรียญหายากแล้วครับปีสามหนึ่งก็เลย ปัดปีหกศูนย์ออกสามหกออกไปนะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่านะครับเพราะข้อมูลนี้ยังไม่ยังไม่ลงใน คู่มือนะครับ แต่ข้อมูลเก่าคืออยู่อันดับสิบนะครับอยู่อันดับสิบนะครับ สิบล้านห้าแสนห้าหมื่นหกพันเหรียญนะครับจำนวนผลิตนะครับ นะครับนี่นะครับ เหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับเหรียญใหม่ๆเหรียญ ยู เอ็น ซี ยังมีราคานะครับสำหรับเหรียญพวกนี้นะครับเหรียญ ผ่านการใช้งานราคาก็จะ drop ลงมาเยอะนะครับนะครับ นะครับก็อยู่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้าหรือสามสิบบาทประมาณนั้นนะครับแต่เหรียญ ยู เอ็น ซี ก็ ยังขึ้นหลักเอ่อหลักร้อยอยู่นะครับหลักร้อยครับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับเข้าใจคำว่าเหรียญ ยู เอ็น ซี ด้วยนะครับ แต่ทางนี้ไม่รับซื้อหรือว่าเอ่อบอกขายประการใดนะครับเอาข้อมูลมาบอกกันนะครับเอาข้อมูลมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ดูกันนะครับดูกันชัดๆนะครับนี่นะครับนี่คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ ลักษณะเหรียญก็ดูเก่าๆแล้วครับแต่ตัวหนังสือยังคมชัดนะครับนะครับตัวหนังสือยังคมชัดมากนะครับ นี่นะครับ เส้นยังคมนะครับนะครับ สำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับนี่นะครับ เป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับเป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับนี่นะครับ นะครับเห็นเนื้อเกินตรงสระอูไหมครับเห็นเนื้อเกินตรงสระอูไหมครับ นะครับ จะมีเนื้อเกินออกมาตรงสระอูนะครับ นะครับ ซึ่งเหรียญอื่นไม่มีนะครับดูดีๆนะครับนะครับนะครับ เหรียญนี้ตรงสระอูไม่มีนะครับแต่เหรียญนี้ตรงสระอูมีเนื้อเกินออกมานะครับมีเนื้อนะ นิกเกิลบอลนะครับอลูมิเนียมนิกเกิลบอลที่เป็นทองเหลืองนะครับนี่นะครับออกมานะครับ ครับนี่นะครับนี่คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าและปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าปีต่อไปนะครับจะปีปีอะไรก็ติดตามรับชมกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ